จริงๆแล้วว่าเราอยู่ในเมืองไทยเนาะเราก็น่าจะทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยเมืองไทยเนี่ยนะโอ้มันไม่ค่อยโตนะมันโตยากนะมันนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหุ้นที่เติบโตอยู่เหมือนกันอย่างไรตัวที่ผมจะพูดวันนี้ก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มในการเติบโตค่อนข้างสูงในอนาคต หุ้นเล็กเนี่ย สิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเฮ้ยเราจะมักจะคิดว่าการซื้อหุ้นเล็กอะมันคือการซื้อหุ้นที่มีการเติบโตไปอีกยาวมันคือการซื้อหุ้นที่มีรันเวย์เคยได้ยินคำว่ารันเวย์ไหมรันเวย์ของการเติบโตคือมันโตไปได้อีกนานมากอ๋อมีอันนี้นะครับ มันโตไปได้อีกนานมากนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าหุ้นเล็กบางตัวมันเป็นแค่เล็กธรรมดาที่มันอาจจะไม่โตเยอะ แล้วมันอาจจะไม่โตยาวก็มีเหมือนกัน นะครับก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในการลงทุนหุ้นเล็กเนี่ยคือเราต้องมองหาการลงทุนที่มันเป็นการเติบโตระยะยาวแล้วก็สามารถที่จะโตได้เยอะๆนะครับเยอะในความหมายของผมคืออะไรเยอะในความหมายของผมคือเขาจะต้องเติบโตเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 10-20% ต่อปีขึ้นไปนะครับเอาค่าเฉลี่ยเนาะ ค่าเฉลี่ยนะครับสัก10ปี20ปีเนี่ยต้องโตได้สัก 10-20% นะครับเพราะว่าผมเอาตัวเลข 10% มาจากไหนตัวเลข 10% เนี่ยคือการเติบโตย้อนหลังเฉลี่ยย้อนหลังของ LVMH หลุยส์วิตตองนะครับหลุยส์วิตตอง Hermes โตเฉลี่ยประมาณ 15% หลุยส์วิตตองประมาณ 10% นะครับรายได้นะฮะอันนี้คือรายได้นะที่ผมพูดถึงเรื่องการเติบโตอันนี้คือการเติบโตของรายได้ นะครับ ทำไมผมไม่โฟกัสไปที่แบบเนี่ยจานเอาแบบว่า 70% ต่อปีเลยไหมถามว่าจริงมันมีไหมมีแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวก 70% ต่อปีเนี่ยสำหรับผมเองผมรู้สึกว่า หลายๆครั้งอ่ะมันถ้าคุณภาพมันไม่ดีจริงอย่างเงี้ยหรือการเติบโตแบบนี้มันส่วนใหญ่มันอยู่ไม่ค่อยได้มันอยู่ไม่ค่อยรอดหรอก 70% เดี๋ยวมันก็ต้องลดลงมาเหลือ 50 30 40 อย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไปคาดหวังระยะยาวกับมันว่าจะเป็น 70 มันเป็นไปได้ยากมากมีหุ้นเพียงไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถทำแบบนั้นได้อย่างยั่งยืนนะครับอย่างยั่งยืนถามว่ามีไหมมีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอะผมว่า 70% 60 60 70% ที่เราได้คุยกันวันนี้ในห้องที่ห้องอยู่เนี่ยผมเชื่อว่า ต่อให้มันเป็นขนาดนั้นนะเราเองก็อาจจะไม่แบบไม่ได้ convenient มากที่จะไปลงทุนในตัวในหุ้นแบบนั้นก็ได้ นะครับ โอเคก็อีกอย่างหนึ่ง playbook วันนี้มันเป็น playbook ที่จริงๆแล้วว่าผมเอาไว้ใช้กับหุ้นอเมริกา เพราะว่าถามว่าทำไมผมเล่นหุ้นอเมริกาต้องเป็นหุ้นเล็กโตเยอะโตยาวด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเราอยู่ในเมืองไทยเนาะเราก็น่าจะทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาว่าเฮ้ยเมืองไทยเนี่ยนะโอ้มันไม่ค่อยโตนะมันโตยากนะมันนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหุ้นที่เติบโตอยู่เหมือนกันอย่างไรตัวที่ผมจะพูดวันนี้ก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มในการเติบโตค่อนข้างสูงในอนาคตนะครับแต่ถามว่าตัวเลือกมันเยอะไหมก็ต้องตอบว่ามันมีไม่เยอะจริงๆเนาะนะอย่างวันนี้เองเนี่ยผมก็เชื่อว่าในประเทศไทยเองมีหุ้นที่น่าจะสามารถโตในอนาคตได้เยอะๆเนี่ยนะครับโดยที่มีคุณภาพดีด้วยนะ มีคุณภาพเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันว่าไอ้คุณภาพดีที่ผมพูดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ไอ้คุณภาพแบบนี้ผมว่าเผลอๆอ่ะทั้งตลาดหุ้นเมืองไทยอ่ะอาจจะมีไม่เกิน10ตัวนะครับ ในประมาณ 700-800 ตัว แล้วก็หุ้นที่เราควรจะติดตามเนี่ยอย่างลึกซึ้งเลยนะ ผมว่าน่าจะมีอยู่สักประมาณ 20-30 ตัว ที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่เข้าข่ายที่เราควรจะต้องไปติดตามเยอะๆมากๆหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ คือถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบมีความเป็นหุ้นเก็งกำไรอะไรพวกนี้ไปเนาะนะครับ หลายๆครั้งผมจะชอบพูดว่าถ้าเราศึกษาพื้นฐานแล้วอ่ะ ก็เราก็ควรจะรู้นะว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคืออะไร ถามว่าเก็งกำไรได้ไหมเก็งได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่เราจะต้องเอา นะครับ ต้อง aware ว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยนะมันคือการเก็งกำไรนะ เก็งกำไรหมายความว่าไงหมายความว่า โอเค ถึงเวลานะ เรามีเจอเรามีจบนะครับ <laughs> เจอปุ๊บอ่ะซื้อขึ้นมาตึ๊ดๆอะไรปุ๊บจบอย่าไปอยู่นานกับมันเนาะ นะครับก็แต่วันนี้ผมอยากจะโฟกัสเป็นเรื่องการลงทุนมากกว่าว่าเฮ้ยเราจะลงทุนหาหุ้นเนี่ยที่จะโตไปกับเขายาวๆเนี่ยมันจะต้องทำยังไง นะครับซึ่งพอผมไปอยู่อเมริกาเนี่ยไปเล่นตลาดหุ้นอเมริกานะครับก็เจอว่าจากหุ้น 700-800 ตัวเนี่ยนะที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราอยู่หุ้นไทยเนาะเราอาจจะรู้สึกว่าเราสามารถศึกษาหุ้น 700-800 ตัวนี้ได้นะ จริงๆศึกษาได้ใช้เวลาสัก 2-3 ปีอ่ะก็น่าจะสามารถศึกษาได้หมดนะครับแต่อเมริกาเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 5-6,000 ตัว 7,000 ตัวประมาณนี้นะครับแล้วก็เมืองจีนก็มีอีกเยอะมากนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยพอผมออกไปปุ๊บโอ้โหถ้าเกิดเราจะศึกษาหุ้นทุกตัวเนี่ยนะ มันไม่มีทางอ่ะมันไม่มีทางนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าเราศึกษาได้อ่ะ รายละเอียดที่เราสามารถที่จะลงลึกเจาะลึกไปได้เนี่ยมันก็จะละเอียดไม่พอ พอเราเข้าใจธุรกิจเหล่านั้นไม่พอถามว่าแล้วเราเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจลงทุนได้ไหมมันใช้ไม่ได้ไงฮะ มันใช้ไม่ได้สุดท้ายเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราต้องโฟกัส เฟ้นเฉพาะเลือกบางหุ้นบางประเภทหุ้นบางตัวเข้ามาเท่านั้นแล้วเราเข้าไปศึกษามันให้ลึกนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่ศึกษาลึกเนี่ยการที่เราไปลงทุนเนี่ยเราก็จะไม่กล้าลงทุนเยอะ นะเคยเจอไหมครับแบบเราเจอหุ้นที่แบบโอ้โหโตเยอะมากอะไรเงี้ย ใส่ไป 5% อะไรเงี้ยมันก็ไม่ช่วยอะไรไง มันก็ได้เฮนะมันได้เฮกับคนอื่นนะมันได้เฮโอ้ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้อะไรมันแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าเรา
ปัจจัยในการแข่งขันความสำเร็จที่คุณจะก้าวหน้าเนี่ยมันอยู่ที่คนจำนวนคนก่อน แล้วก็ต่อมาคือคุณภาพนี่สำคัญที่สุด แล้วก็ระบบ
คือการลงทุนหุ้นอะมองอดีตด้วยสัก 40 ถ้าตลาดไม่พัฒนาแบบเมื่อก่อนนะมองอดีต 60 มองอนาคต 3-40 แต่ตลาดเมืองนอกนะครับสำหรับเมืองนอกนะ เช่นจีนกับอเมริกาเขามองอนาคต 70 เขามองที่ผ่านมา 30
แต่ผมกำลังบอกว่ามือใหม่เนี่ยพอเจอหุ้นแบบเนี้ยมันสบายเลย ปันผลปีละ 15%ผ่านมาทุกวิกฤตผ่านวิกฤตการเงิน วิกฤตอสังหาก็ไม่กระทบ
4.4 ดีลสุดคุ้มแห่งปี เรียนการลงทุนให้เต็มอิ่มพร้อมรับสิทธิ์เรียนฟรี 30 วัน สมัครคอร์ส CI Pack แบบรายปีวันนี้เพียง 6,990 บาท รับฟรีทันทีเพิ่มอีก 30 วัน มีคอร์สการลงทุนให้ศึกษากว่า 600 วิดีโอ กับกูรูด้านการลงทุนระดับประเทศ อาทิ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เซียนมี่ อาจารย์กวีชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ โปรพิเศษนี้ถึงแค่วันที่ 4 เมษายน 2568 นี้เท่านั้น สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนโปรพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000 โอกาสดีๆ แบบนี้มีจำกัดรีบสมัครเลย
ใส่ลงน้ำหนักกับมันน้อยมากช่วงหลังมาเนี่ยผมจะศึกษาก็คือ ไปทางเรื่องการลงน้ำหนักซะเยอะมากเลยว่าเฮ้ยเราจะลงน้ำหนักหุ้นตัวนี้ยังไง นะครับแต่ยังไม่กล้าออกมาสอนเป็นคอร์สนะเดี๋ยวขอ test ก่อน <laughs> ขอ test ก่อนนะครับขอ test ก่อนว่าแบบเฮ้ยหลักการมันใช้ได้จริงไหมมันแบบ work จริงหรือเปล่าขอให้มันผ่าน cycle สัก 2-3 cycle นะขาลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมถึงจะแบบเฮ้ยกล้าเอาออกมาพูดว่าแบบว่า ไอ้เนี้ยมันเป็นหลักการที่น่าจะเชื่อได้ว่า 80% ถึง 90% น่าจะเป็นหลักการที่ถูกต้องเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่สามารถการันตีได้ว่ามันคือหลักการที่ถูกต้อง 100% ครับ Comparative กับคู่แข่งใน industry ครับ หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะดูไปที่ตัวนี้ก่อนเลย growth story ว่าเขามีการเติบโตแบบไหนเติบโตยังไง และการเติบโตของเขาเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะสะท้อนมาในงบการเงินแล้ว หรือบางครั้งมันอาจจะยังไม่สะท้อนก็ได้ อย่างเงี้ยถ้าผมหาอย่างงี้นะผมจะหาตัวที่ยังไม่สะท้อนก่อน เนาะตัวที่ยังไม่ออกอ่ะรู้แต่ว่าอีกแบบ 1-2 ไตรมาสข้างหน้าเนี่ยหุ้นตัวนี้อาจจะโตเป็น 100% อาจจะโตเป็น 1,000% ก็ได้ นะครับผมก็จะไปดูที่ story ของเขาก่อน story ของเขาเป็นไง แล้วก็ถัดมาคือดูเรื่องคุณภาพ ว่าคุณภาพของหุ้นตัวนี้มันโอเคไหมมันเป็นหุ้นที่ถึงเวลามันก็จะขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็จบแล้วก็ลง ไหมหรือว่าเฮ้ยรายได้มันจะ snowball เคยได้ยินคำว่า snowball ไหมครับมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าให้ผมยกตัวอย่างหุ้นอเมริกาอย่างเงี้ยก็จะเป็น Netflix snowball ไหม หุ้นพวกนี้ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเราเล่นหุ้นนะครับเราลงทุนแค่หุ้นที่มันรายได้ snowball อย่างเดียวอ่ะผมว่าเผลอๆอ่ะ ลดความเสี่ยงในการลงทุนไปแบบครึ่งๆเลยนะ เนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหุ้นที่รายได้มัน snowball มันขึ้นไปเรื่อยเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูหน่อยดีกว่าไม่ได้เอา Netflix มานะแต่ว่าอาจจะพอโชว์ให้ดู อ่ะ เดี๋ยว เนี่ยครับรายได้ snowball แบบเนี้ย เนี่ยไม่นับตรงนี้นะอันนี้โควิด อันนี้คือหุ้นอะไรครับ AOT เนี่ยครับถามว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปสัก20 ปีก่อนน่ะ เราไปลงทุนหุ้นใหญ่เนาะเซลว่าเป็นหุ้นใหญ่แล้วกันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากในช่วงนี้อาจจะหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแสนล้าน เราไปลงทุนหุ้นน่ะ มันมีหุ้นใหญ่หลายตัวมากเลยนะปตท. สผ. IVL GC เรามีแบงค์ด้วย K-Bank BBL อะไรก็ว่าไปนะครับ จริงๆแล้วอ่ะหุ้นใหญ่เหล่านี้ในอดีตมันก็เคยเป็นหุ้นเล็กมาก่อนถูกไหมฮะ มันก็เคยเป็นหุ้นเล็กหุ้นกลางมาก่อนแต่สิ่งที่แตกต่าง ของหุ้นเหล่านี้คืออะไรครับ คือโครงสร้างรายได้ คือการเติบโตของรายได้เขาอะ AOT BDMS CPALL รายได้ 3 ตัวนี้สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรครับ 3 ตัวนี้รายได้มัน snowball นะ มันขึ้นแล้วขึ้นเลย มันไม่มีขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงนะครับ มันเลยทำให้หุ้นเหล่านี้เนี่ยอันนี้คือเฉลยข้อสอบเรียบร้อยแล้วอะ เฉลยข้อสอบให้แล้วว่าเฮ้ยต่อไปเราต้องหาหุ้นทรงแบบไหน เพื่อจะเราบอกเราอยากได้หุ้นมันเล็กใช่ไหมอยากให้มันโตเยอะๆก็คือแปลว่าต่อไปเราต้องคาดหวังว่ามันจะใหญ่ ถ้าจะคาดหวังมันจะใหญ่อะเราต้องหาอย่างแรก character ที่ผมหาดูอย่างแรกผมเอ๊ะนะคือ ถ้ารายได้มันเป็นทรงเนี้ย ผมจะเริ่มรู้สึกว่าสนใจมากขึ้นแล้วเฮ้ยรายได้มัน snowball ว่ะทำไมนะทำไม ถามว่าทำไมโฟกัสรายได้ snowball แล้วมันดียังไงครับ มันดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดรายได้ snowball แบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเกิดจากโครงสร้างรายได้ที่เป็น 1 ether มันเป็น recurring income 2 มันเป็นรายได้ที่มี stickiness สูงมากนะครับถ้าใครเคยตามบัฟเฟตต์เนาะเขาจะชอบพูดเรื่องคำว่า stickiness ก็คือลูกค้าใช้แล้วใช้ซ้ำจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้ว แต่มันมีแบบ 800 ล้านเหตุผลนะที่ลูกค้าใช้ซ้ำนะครับอาจจะใช้ซ้ำเพราะว่าทำเลของคุณมันดีกว่าคนอื่นเขานี่เป็น playbook CPALL อาจจะใช้ซ้ำเพราะว่าคุณเป็น chain โรงพยาบาลที่มีคุณภาพดี chain เดียวที่อยู่ในเมืองไทย BDMS อย่างเงี้ยนะครับอาจจะใช้ซ้ำเพราะว่าก็มันไปใช้คนอื่นไม่ได้มันมีอยู่คนเดียวให้ใช้ก็คือ AOT มันเราก็ต้องใช้เขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าไงนะครับแล้วพอตลาดมันเติบโตมาเรื่อยๆอ่ะเนี่ยหุ้นมันก็ค่อยๆโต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 โอเคมันอาจจะมีช่วงที่ขึ้นเยอะลงแล้วลงมาบ้างเงี้ยแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยมันโตไปเรื่อยๆของมัน นะครับ เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้นะเอาตรงๆนะถ้าผมอยากจะให้ทุกคนได้หลักการเพียงหลักการเดียวไปนะเอาวันนี้ไปครับ เอาวันนี้ไปครับ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ